พลพักนักปรุง plus เราจะเริ่มด้วยการเตรียมหมูก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นหมู3มชั้นนะครับเราหั่นตามทรงที่เราต้องการไปแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำความสะอาดนะครับถ้าไม่มีขนติดอยู่เนี่ยจะใช้มีดโกนโกนออกก็ได้นะครับดึงออกก็ได้หรือจะไปเผาก็ได้นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะทําการต้มหมูครับ ตอนนี้ตั้งน้ําเดือดแล้วนะครับก่อนอื่นเลยผมจะปรุงรสชาติน้ำของเราก่อนนะครับด้วยเกลือจากนั้นเราก็จะทําการหยอนหมูลงไปต้มนะครับโดยการหันด้านหนังลงนะครับพอเราต้มผ่านไปประมาณ10นาทีนะครับบริเวณส่วนหนังเนี่ยมันก็จะเริ่มนิ่มลงนะครับอันนี้ผมก็จะขีบขึ้นมาก่อนนะครับเราก็จะทําการแทงหนังนะครับอันนี้ผมมีอุปกรณ์พิเศษสําหรับแทงหนังโดยเฉพาะนะครับแบบนี้ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องห่วงครับสามารถใช้ซ่อมก็ได้หรือว่าจะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะครับจิ้มได้เหมือนกันทําการแทงให้มันทั่วๆนะครับจิ้มลงไปอ่าโอเคครับเราจิ้มหนังจนพรุนแล้วนะครับแล้วเราก็นำหมูลงไปต้มต่อนะครับให้ครบ1ชั่วโมง อนนี้ครบ1ชั่วโมงนะครับผมก็จะมาคีบหมูเราขึ้นมานะครับตอนนี้ก็จะมีความนุ่มแล้วนะครับแล้วนะครับผมก็จะเอาไปพักเอาไว้นะครับพึ่งลมไว้ตากแดดก็ได้นะครับเป็นเวลาประมาณ5-6ชั่วโมงถ้าในช่วงหน้าฝนนะครับหรือว่าไม่มีแดดเนี่ยเราสามารถเอาไปเข้าเตาอบก็ได้นะครับอุณหภูมิประมาณ60-70องศาหรือแช่ตู้เย็นก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้นะครับก็เป็นหมูที่เราตากไว้จนแห้งนะครับสังเกตที่บริเวณผิวหนังนะครับมันจะมีความแห้งนะครับแล้วก็ค่อนข้างแข็งต่อมานะครับผมก็จะทําการตั้งน้ํามันนะครับให้ร้อนๆคราวนี้จะแบบว่าร้อนจะจัดเลยนะประมาณ220องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับตอนนี้อุณหภูมิน้ํามันของเรานะครับร้อนจัดแล้วครับประมาณ220องศาเซลเซียสนะครับผมจะทําการทอดนะครับจริงๆเนี่ยเราจะจุ่มลงไปในน้ํามันเลยก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้อยากจะให้เห็น จังหวะที่ผิวหนังมันฟูนะครับเราก็จะทําการตักน้ํามันร,นร้อนๆเนี่ยราดลงไปนะครับ พอเราทอดจนได้สีสวยๆนะครับหนังฟูพองดีแล้วนะครับผมก็จะเอาขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะครับแป๊บเดียวนะครับแล้วในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปผสมน้ำจิ้มกันครับใช้เป็นตัวนี้ครับ French Mustard Classic Yellow ครับตัวซอสมัสตาร์ดตัวนี้ครับก็จะเป็นที่นิยมกันทั่วโลกนะครับตัวนี้จะมีเนื้อซอสนะครับที่เนียนแล้วก็ละเอียดครับก็รสชาติเข้มข้นเพราะว่าเขาใช้มลเ็ดมัสตาร์ดครับคุณภาพอันดับหนึ่งเลย ตัวนี้ก็จะเหมาะกับอาหารประเภทนะครับฮอทดอกไสกรอกแซนด์วิชสเต็กหรือว่าเบอร์เกอร์ก็ได้นะครับอย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะมาจิ้มกับหมูกรอบแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะผสมให้เกิดอีกรสชาตินึงครับนี่ผมจะใส่น้ำพึ่งลงไปนะครับเสร็จแล้วก็จะมาเพิ่มคลิกเล็กๆนะครับด้วยซอสพริกทาบ,บสโก้นะครับสมลงไปคนให้เข้ากันนะครับทีนี้นะครับผมก็จะมาเตรียมจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ อันแรกสุดเลยนะครับเราจะมีน้ำจิ้มตัวนี้ครับเป็นฮันนี่มัสตาร์ดทามาสโก้นะครับแล้วชนิดที่2นะครับก็คือตัวซอสมัสตาร์ดนี่นะครับเพียวๆเลยมีเนื้อนุ่มมากเลยนะครับข้างในนี่ครับแล้วเราก็เสิร์ฟกับน้ำจิ้ม2ชนิดของเรานะครับแค่นี้เองเรียบร้อยแล้วตัวซอสมัสตาร์ดแบบนี้นะครับไม่ได้เอาไว้จิ้มกับหมูกรอบเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ยังสามารถเอาไปจิ้มกับหมูตุ๋นนะครับนิ่มๆเปื่อยๆก็อร่อยไม่แพ้กันครับหาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ w w w o n f o o d m a f i a c o m ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราในชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook, YouTube, IG, TikTok และเฟลาลแอดครับ